สตรีท่านนี้รัชกาลที่ 5 ทรงตามจีบเจ้าคุณพระประยูรวงศ์หรือคุณแพรเมื่ออายุ 13 ปีท่านเข้ารับราชการฝ่ายในสังกัดพระองค์เจ้าหญิงโสมาวดีในตอนนั้นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์อายุ 15 ปีต้องออกจากฝ่ายในตามประเพณีพอดีว่ากันว่าเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าพบคุณแพรครั้งแรกในงานชมละครที่วังหน้าก็ปิ๊งทันทีทรงพยายามหาโอกาสพบอีกทรงขอพระองค์เจ้าหญิงให้พาคุณแพรออกงานต่างๆบางครั้งก็ให้พระพี่เลี้ยงนำของฝากไปให้ส่วนคุณแพรก็รู้ตัวว่าถูกจีบแล้วก็เขินๆแบบก็ชอบนะแต่เมื่อเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ผู้เป็นคุณปู่รู้ก็ให้คุณแพรกลับบ้านเจ้าฟ้าก็ทรงโศกเศร้าเจ้าจอมมารดาเที่ยงเจ้าจอมในรัชกาลที่ 4 เข้าช่วยเหลือนำเรื่องกราบทูลรัชกาลที่ 4 ทรงเมตตาตรัสขอคุณแพรมาเป็นสะใภ้หลวงทั้งคู่ได้สมรสกันใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาที่พระตำหนักฝั่งธนบุรีเมื่อรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์คุณแพรก็ได้เป็นเจ้าจอมมารดา